Scribble Head ชายหน้ายุ่ง หรือบางคนก็เรียกเขาว่าชายหน้าเส้น เขาเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่ Trevor Henderson ได้เผยแพร่ภาพลงในอินสตาแกรมและทวิตเตอร์ของเขาเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด รูปร่างลักษณะโดยรวมของเขาคล้ายกับมนุษย์ แต่จะเรียกเขาว่ามนุษย์ก็คงพูดไม่ได้เต็มปาก เพราะใบหน้าของเขาแปลกประหลาด และน่ากลัวเกินกว่าที่มนุษย์คนใดจะเทียบได้ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเส้นยุ่งเหยิง ขีดไปมาสเปะสปะเหมือนรอยขีดข่วน ทำให้ใบหน้านั้นเลือนลางจนมองไม่ออกว่าเป็นใบหน้าของใคร หัวกะโหลกที่กลม ดวงตาที่ลึกโบ และปากที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม ยิ่งเสริมให้เขาดูน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นไปอีก ร่างกายของเขามีสีดำสนิท บริเวณไหล่แหลมสูง ผิดโครงสร้างของมนุษย์ทั่วไป ในภาพมองเห็นเค้าโครงของแขนและมือของเขา มันผอมลีบ เหมือนโครงกระดูก มือมีนิ้วเรียวยาว และกรงเล็บ แหลมราวกับปีศาจร้าย เขายืนแยกเขี้ยวยิ้มอยู่บริเวณทางประตูเข้าออกกลางบ้าน หรือสถานที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ท่าทีของเขาไม่เหมือนคนที่มาอย่างเป็นมิตรเลยแม้แต่น้อย ลักษณะเหมือนกำลังอาฆาตมาตร้าย และข่มขู่คุกคามอย่างน่ากลัว ในตอนแรกที่ภาพของ Scribble Head ถูกเผยแพร่ออกไป ผู้คนต่างพากันสันนิษฐานว่ามันอาจเป็นแค่ภาพถ่ายของใครสักคนที่ถูกขูดขีดใบหน้าให้เป็นรอย ด้วยของแข็งอะไรสักอย่าง แต่เมื่อพิจารณารูปร่างลักษณะของเขาแล้ว จะเห็นได้ว่า ส่วนหัวของเขาก็ผิดแผกแตกต่างกว่ามนุษย์ปกติธรรมดาอยู่แล้ว มันคล้ายกับหัวกะโหลกของซากศพเสียมากกว่า รวมไปถึงส่วนลำตัวที่มีกระดูกไหล่ปูดโปน และแขนขาที่เหมือนโครงกระดูกผอมแห้ง ทำให้ข้อสันนิษฐานที่ว่าเขาเป็นมนุษย์นั้นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน คำถามก็คือ แล้วสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนี้คือตัวอะไรกันแน่ หลังจากที่ได้ลองสืบค้นข้อมูลดูก็พบว่า มีผู้ได้กล่าวถึงเรื่องราวของ Scribble Head ไว้อย่างหลากหลาย แหล่งข้อมูลบางแห่งก็ระบุว่า Scribble Head เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่แพร่หลายในหมู่ผู้ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน มันไม่สามารถหาโหลดได้ แต่มันจะมาแอบฝังตัวอยู่ในโทรศัพท์ของเราเหมือนกับเป็นไวรัส บางครั้งมันก็จะมาในรูปแบบโฆษณาที่เราทดลองโหลดไปใช้ ลักษณะของมันเหมือนกับ FaceApp หรือแอปที่ใช้เปลี่ยนหน้าตาของเราเวลาถ่ายรูป หรือเวลาใช้วิดีโอคอล อย่างที่เราเห็นคนเล่นกันแพร่หลายในปัจจุบัน ที่เปลี่ยนหน้าตาของเราเป็นคนแก่ เป็นเด็ก เป็นหน้าตาตลกตลก หรือเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก Scribble Head เป็นแอปที่เปลี่ยนหน้าเราให้เป็นใบหน้าที่มีรอยขีดๆยุ่งเหยิง เหมือนกับเวลาที่เราใช้วิดีโอคอลโทรหาเพื่อน แล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตติดๆขัดๆ ทำให้ใบหน้าดูบิดๆเบี้ยวๆไปมา ซึ่งมันก็ดูเหมือนจะเป็นแอปปกติทั่วไปที่คนนิยมเล่นกัน แต่เมื่อใดก็ตามที่มีคนใช้แอป Scribble Head มันไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนใบหน้าของเราในโทรศัพท์เท่านั้น แต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนใบหน้าจริงของคนคนนั้นให้เป็นเส้นๆและเลือนลาง เหมือนอย่างภาพในโทรศัพท์นั้น และสุดท้ายก็จะเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายของผู้เล่น ให้เป็น Scribble Head ในที่สุด แต่เมื่อเราได้ลองค้นหาข้อมูลให้ลึกลงไปอีก เราก็ได้เบาะแสเรื่องราวของ Scribble Head อีกอย่างหนึ่งว่า มันเป็นปีศาจที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนทับและเป็นมิติคู่ขนานกับโลก ซึ่งโดยปกติเราไม่สามารถมองเห็นตัวมันได้ มันพยายามที่จะแทรกตัวออกมาในมิติของโลกเรา โดยผ่านคลื่นพลังงานบางอย่าง ซึ่งมันค้นพบแล้วว่าโทรทัศน์ที่มนุษย์เราใช้ดูอยู่ทุกวันนี้แหละ เหมาะสมที่สุดที่มันสามารถแทรกแซงคลื่นสัญญาณออกมาได้ โดยเฉพาะโทรทัศน์รุ่นเก่าที่ใช้สัญญาณจากเสาอากาศ สามารถเป็นตัวเชื่อมระหว่างช่องว่างระหว่างสองมิตินั้นออกมา นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าตาของมันเหมือนภาพสัญญาณจากโทรทัศน์ที่สั่นไหวเป็นเส้นๆ หลักฐานสำคัญที่สนับสนุนแนวคิดนี้ก็คือ เมื่อ Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพ Scribble Head ลงในทวิตเตอร์ของเขาในวันที่ ห้า พฤศจิกายน คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด เขาได้ใส่สัญลักษณ์อีโมจิคร่อมระหว่างชื่อของ Scribble Head ในรูปจอโทรทัศน์ ซึ่งโดยปกติแล้วเขาแทบไม่เคยใส่อีโมจิลงในข้อความของเขาเลย มันจึงเป็นการบอกใบ้อะไรบางสิ่งบางอย่างให้เรารับทราบถึงที่มาที่ไปของปีศาจตัวนี้ และนอกเหนือจากนั้นก็ยังปรากฏหลักฐานอีกอย่างหนึ่งที่อาจเชื่อมโยงแนวความคิดนี้ได้ก็คือ ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด เพียงแค่สองวันถัดจากที่เขาได้โพสต์ภาพ Scribble Head เขาก็ได้โพสต์ภาพอีกภาพหนึ่ง เป็นภาพนักข่าวของสถานีโทรทัศน์กำลังถือไมโครโฟนและทำหน้าที่เสนอข่าวนอกสถานที่ ภาพที่ปรากฏมีความพร่ามัวไม่ชัดเจน เหมือนภาพจากสัญญาณโทรทัศน์รุ่นเก่าๆ และมีสิ่งที่น่าประหลาดอย่างที่สุดก็คือ ใบหน้าของนักข่าวคนนั้นบิดเบี้ยว และเป็นเส้นๆขีดๆยุ่งเหยิงอย่างน่ากลัว หน้าตาเขาเหมือนกับปีศาจหรือผีในหนังสยองขวัญไม่มีผิด มีผู้ที่พยายามจะอธิบายว่ามันอาจเป็นเพียงเพราะสัญญาณคลื่นโทรทัศน์ไม่ดีทำให้ภาพเกิดอาการสั่นไหว แต่เมื่อพิจารณาดูดีๆแล้วก็จะพบว่าส่วนที่บิดเบี้ยวและเป็นขีดๆนั้นเกิดขึ้นเฉพาะบริเวณใบหน้าของนักข่าวคนนั้นเพียงแค่ส่วนเดียว ส่วนภาพในส่วนอื่นทั้งหมดที่เหลือกลับไม่เป็นแบบนั้นเลย มันอาจจะมีอาการเบลอเพราะไม่คมชัดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นขีดและบิดเบี้ยว เหมือนใบหน้าของชายคนนั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเชื่อกันว่า Scribble Head คือสิ่งมีชีวิตที่พยายามฝ่ามิติที่มันอาศัยอยู่ออกมาสู่มิติของเรา มันสามารถอาศัยช่องว่างของคลื่นแทรกตัวออกมาจากโทรทัศน์ที่เราดูอยู่ในทุกๆวัน และมันก็สามารถทำได้สำเร็จแล้ว ไม่มีใครรู้ว่ามันสามารถหลุดออกมาจากจอได้แล้วจำนวนเท่าไหร่ และไม่มีใครรู้ว่ามันมีความอันตรายมากน้อยเพียงใด แต่ในหลายๆครั้งที่เราเปิดโทรทัศน์ เราจะเห็นได้ว่ามันมักจะมีอาการภาพสั่นและกระตุกอยู่เสมอๆ ถ้าหากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็แสดงว่ามันมีจำนวนอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว และมันก็คงพยายามหาโอกาสทะลุมิติออกมาให้ได้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจงระวังไว้ให้ดี หากโทรทัศน์บ้านใครมีอาการอย่างเช่นที่ว่ามา เราขอแนะนำให้คุณปิดมันเสีย อย่าดูโทรทัศน์นานเกินไป และไม่ควรดูโทรทัศน์คนเดียวเพียงลำพัง จงชวนพ่อแม่ผู้ปกครองมาดูเป็นเพื่อนทุกครั้งที่ดูโทรทัศน์ ไม่เช่นนั้นแล้ว Scribble Head อาจมาเยือนถึงหน้าจอคุณ จงระวังไว้ นี่คือคำเตือนด้วยความปรารถนาดี จาก Art and Play วาเล่นเป็นเรื่องค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Scribble Head หลังจบคลิป เพื่อนๆอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมานะคะ ว่าวันนี้มีภาพของใครได้ลงท้ายคลิปบ้าง แล้วเพื่อนๆอยากให้ช่องของเราทำเรื่องเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย